สวัสดีครับ สวัสดีครับผมแม่พี่น้องสุขุมสุขนครับผม เอฟ ซี พ่อเฒ่าหนวดนะครับเนาะวันนี้พ่อเฒ่าหนวดพาเข้าครัวอีกคือเก่าครับผม วันนี้ก็จะป่นกบป่นกบที่ไปใส่กับดักมานะครับ แต่ว่าเป็นกับดักป่า ก็ต้มแล้วครับนี่ครับ ตำพริกตำพริกพี่น้อง ผมมากินรสจัดๆคือเผ็ดนั่นแหละพี่น้องเลย โอเคนะ คุยกัน กบมันเต้นลงเมื่อวานนี่ครับบ่คิดว่ามันสิติดดอก อ่า เฮ็ดกินง่ายๆตามสไตล์พ่อเฒ่าหนวดคือเก่าแล้วพี่น้องเลย <laughs> ก็ถือว่าหมานอยู่ได้เนี่ยบ่ได้ปลายังได้กบ โอเค ใส่น้ำต้มลงไปแล้ว ปรุง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บของกันเด้อ ผงนัวคือเก่าพี่น้องเลย หมดละ ใส่ได้เสียบได้ใส่น้อยเสียบน้อย ใส่หอมลงไป น้ำปลาเฮาอย่าเพิ่งใส่เด้อ เพราะว่า ต้มใส่น้ำปลาแดกเนาะครับเนาะเดี๋ยวซิมซะก่อน ซิมแล้วเราจะมา ปรุงใหม่ก็ได้ กับข้าวอีสานบ้านเฮาเฮ็ดกินง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังมากมาย นี่ครับหน้าตาป่นกบของพ่อเฒ่าหนวด เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ปัดขึ้นจุดด้วยเลย อืม อืม จังสีเลยพี่น้องพอแล้วครับ แซ่บละ อืมเผ็ดสะใจเลย เดี๋ยวขอวางไว้นี่ก่อนเด้อ เสร็จแล้วครับป่นกบของพ่อเฒ่าหนวดครับผม เนี่ยครับหน้าตาป่นกบของพ่อเฒ่าหนวดครับผม ไปใส่ปลาได้กบก็ถือว่าโอเคแล้วครับก็ถือว่าหมาน พอได้กินตอนเช้านะครับเนาะ ไปเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้านำพ่อเฒ่าหนวดครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็คนที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะ ถ้าไปเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดหมากกระดิ่งนะครับเนาะเวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะบ่พลาดนะครับเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ